บทบาทของมัสยิดและโรงเรียนอิสลาม ซึ่งถือเป็นสถาบันสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนสังคมมุสลิม มัสยิดไม่ใช่แค่สถานที่สำหรับการละหมาดเท่านั้น แต่ยังเป็นศูนย์กลางของชุมชนมุสลิม มัสยิดทำหน้าที่ในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างคนในชุมชน เป็นที่สำหรับการประกอบศาสนกิจ เช่น การละหมาดวันศุกร์ และกิจกรรมในวันสำคัญทางศาสนา นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งการศึกษาทางศาสนา เช่น การสอนคัมภีร์อัลกุรอานและเรื่องการอบรมหลักปฏิบัติในชีวิตประจำวัน อีกทั้งยังมีบทบาทในการช่วยเหลือสังคม เช่น การแจกอาหารให้แก่คนยากไร้ หรือช่วยเหลือผู้ประสบภัย โรงเรียนอิสลามไม่ได้สอนแค่เรื่องศาสนา แต่ยังให้การศึกษาสามัญควบคู่กันไป เช่น วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษา โรงเรียนเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการปลูกฝังศีลธรรม คุณธรรม และความเข้าใจในหลักศาสนาอิสลาม นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งสร้างผู้นำทางศาสนา และบุคลากรที่มีคุณภาพเพื่อกลับมาพัฒนาชุมชนของตนเอง มัสยิดและโรงเรียนอิสลามไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ แต่เป็นสถาบันที่ช่วยพัฒนาคน สังคม และส่งเสริมความเข้มแข็งให้กับชุมชนมุสลิม ทั้งในด้านจิตวิญญาณ การศึกษา และการใช้ชีวิตประจำวัน มัสยิด สถานที่ประกอบศาสนกิจใช้สำหรับการละหมาดประจำวัน ศูนย์กลางชุมชน เป็นสถานที่รวมตัวเพื่อการพูดคุยปรึกษาปัญหา การศึกษาให้ความรู้ทางศาสนา กิจกรรมทางสังคม จัดกิจกรรมช่วยเหลือคนยากไร้หรือช่วยเหลือผู้ประสบภัย โรงเรียนอิสลาม สอนความรู้ทางศาสนา ปลูกฝังศีลธรรม คุณธรรม และจริยธรรม การศึกษาสามัญมีหลักสูตรการศึกษาทั่วไป สร้างผู้นำศาสนา พัฒนาคนให้มีความรู้ความสามารถในการเผยแพร่ศาสนาและผู้นำชุมชน ปลูกฝังอัตลักษณ์อิสลาม ช่วยเสริมสร้างจิตสำนึกทางวัฒนธรรมและความภูมิใจในศาสนา ทั้งสองสถานที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาจิตวิญญาณ การศึกษา ความเข้มแข็งของชุมชนมุสลิม